Idea for Life Channel สนับสนุนให้ทุกคนมีไอเดีย วันนี้ผมได้เครื่องยนต์เรือมาใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ราคาถูกขนาดเล็กนะครับ เอาไว้ ติด เรือยางเป่าลมนะครับ จาก อี พี แรกที่เคยทำไป วันนี้ก็เลยจะมารีวิว เครื่องยนต์นะครับ เอาบอร์ดนะ ที่เพิ่งซื้อมาจะมารีวิว แล้วก็สาธิตการใช้งาน ให้ทุกคนได้ดูนะครับ สำหรับคนที่กำลังเล่นเรืออยู่นะ โดยจุดประสงค์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตกปลา ขับเรือเล่น หรือว่า จุดประสงค์อื่นๆนะ ที่จำเป็นต้องใช้เรือในชีวิตประจำวัน วันนี้ผมจะให้ทุกคนดูเผื่อเป็นทางเลือกนะ ใครอยากได้เครื่องยนต์เรือ หรือว่ากำลังมองหาเครื่องยนต์เรือที่ราคาไม่แพง แล้วก็ใช้งานเบาๆนะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูรีวิวในคลิปกันเลยครับ
ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะ รวมๆของเครื่องยนต์ติดเรือตัวนี้นะครับ Mitsubishi ที ยู สี่สิบสาม เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับแรงม้าอยู่ที่สองแรงม้านะครับใช้น้ำมันเบนซินเก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบห้าก็ได้นะครับเวลาเติมก็ผสมน้ำมันเบนซินยี่สิบห้าส่วนต่อน้ำมัน ทู ที หนึ่งส่วนนะครับยี่สิบห้าต่อหนึ่งนั่นเองนะน้ำมัน ทู ที ก็หาซื้อได้ตามปั๊มน้ำมันหรือร้าน จักรยานยนต์ทั่วไปนะครับ มาถึงตัวเครื่องยนต์เนี่ย ลักษณะคร่าวๆก็ จะมีส่วนประกอบตรงนี้เป็น คาร์บูเรเตอร์ของ Bravo นะครับนะแล้วก็ ตัวเปิดปิดคาบูนะครับนะเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ ส่วนตรงนี้ก็เป็นคันสตาร์ทนะครับ นะคันสตาร์ทอันนี้ถังน้ำมัน แล้วก็จะมีตัวสายคันเร่งนะครับเวลาเราซื้อมาตัวสายคันเร่งเขาจะแยกมานะครับเราจะต้องประกอบ สายคันเร่งเขากับตัวเครื่องเอาเองนะ นะเวลาเขาให้มาชุดนี้ที่ผมซื้อมานะครับ ราคามันอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย บาท ตีเป็น เก้าพันเก้าร้อย แล้วกันนะรวมค่าจัดส่งก็ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะครับตัวเนี้ยรวมค่าจัดส่งชุดของเขาก็จะมีตัวเครื่องยนต์มิตซูบิชิแล้วก็ตัวก้าน นะก้านหางเรือนะครับเป็นหางเรือสั้นนะครับ ตัวก้านเนี่ยไม่ใช่ของมิตซูบิชินะครับของมิตซูบิชิจะเป็นแค่ตัวเครื่อง นะตัวนี้จะเป็นรุ่นรุ่นเดียวแบบเดียวกับเครื่องตัดหญ้านะครับนะแต่ว่าเอามาดัดแปลงเป็น เครื่อง หางเรือนะครับนะ จริงๆก็เป็นเครื่องตัดหญ้าทั่วไปนะครับเราจะซื้อเฉพาะหัว มาติดกับตัวหางก็ได้แยกกันซื้อก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมซื้อมานะ เก้าพันเก้าร้อย เป็นชุดของเขานะครับมีเครื่องยนต์แล้วก็มีหาง นะแล้วก็จะมีตัวสายคันเร่ง มาให้ด้วยนะครับ เราจะต้องประกอบเองนะครับ นะนี่ก็เป็นลักษณะโดยรวม สำหรับ ตัวเครื่องยนต์เล็กตัวนี้นะครับ วิธีการสตาร์ทก็ไม่ยากนะครับ ก็ ให้เรา มาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเนี่ยนะ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตรงขีดเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาเปิดโช้คนะครับสำหรับ การสตาร์ท นานๆครั้งนะ เราก็เปิดโช้คน้ำมันจะได้เดินสะดวก แล้วเราก็มาบีบ บีบตรงนี้ครับ ให้น้ำมันมันเดินเนี่ยนะ ให้น้ำมันมันเดินมาที่เส้น เส้นน้ำมันนะครับนะ เราจะสังเกตน้ำมันมันเดิน มาที่เส้นน้ำมันตรงนี้นะครับเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก่อนสตาร์ทเราก็กดกดให้น้ำมันมันเดิน หลังจากนั้นเราก็สตาร์ทได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คันเร่งจะต้องบิด ไปที่ตัว L นะครับ ก็คือเบาสุดนะ อย่าเร่งนะ เดี๋ยวไปเผลอตอนขับเรือจริง เดี๋ยวเรือพุ่งนะ จะต้องสตาร์ททีเดียวแล้วติดนะครับ ถึงจะโอเคนะ ถ้าสตาร์ทหลายทีแล้วติด อันนั้นคือเครื่องยังไม่พร้อมนะครับ หลังจากนั้นพอเครื่องติดได้สักระยะหนึ่งเราก็ปิดคาบูนะ แล้วก็รอดูนะครับว่าเครื่องจะดับไหม ถ้าเครื่องไม่ดับก็โอเคครับ วอร์มเครื่องสักหน่อยนะ แล้วก็เอาไปลงเรือนะครับ แล่นจริงได้เลยนะ ส่วนนี้ก็เป็นคันเร่งนะครับ ถ้าเราบิดไปทาง ตัว H มันก็จะเร่งนะครับ เห็นไหม โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะประกอบตัวจับ เรือตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปทดสอบเรือให้ทุกคนได้ดูกัน โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็ประกอบตัวจับเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ประกอบไม่ยากนะครับ ดู คู่มือแป๊บเดียวก็ได้นะ อันนี้ไม่ต้องสาธิตก็ได้นะ เพราะว่ามันง่ายจริง ขั้นตอนหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเอาเรือนะครับมาใส่นะ แต่ว่าจะต้องเอาเรือลงน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเรือไปลงน้ำสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะ ประกอบเครื่องเรือแล้วเดี๋ยวลองวิ่งทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
และจากการที่ผมได้วิ่งทดสอบนะครับ เครื่องเรือ เล็กนะครับ ตัว Mitsubishi ที ยู สี่สาม นะ เป็นเครื่องยนต์ติดเรือนะครับ จะเป็นเรือไฟเบอร์กลาส เรือพลาสติก หรือว่าเรือยางเป่าลมแบบในคลิปก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ เวลาวิ่งทดสอบจริง ต้องพูดตรงๆนะ และก็โชคดีอย่างนะครับ ที่ผมไม่ได้มาขายของนะ ผมเป็นผู้ใช้นะ มาทดสอบแล้วก็รีวิวให้คนอื่นดู บอกตรงๆเลยว่ามันเหมาะ เครื่องยนต์เล็กตัวนี้นะ มันเหมาะสำหรับงานเบานะ งานระยะใกล้ๆ เอ่อ เช่นว่าเอาไปวิ่งในเขื่อนในคลอง หรือว่าเส้นทางที่ระยะทางสั้นๆนะ แต่ถ้าใครจะวิ่งแบบเอาจริงเอาจังนะ เป็นกิโลนะ ระยะทางไกลๆ แล้วก็ต้องการความเร็ว ผมแนะนำให้ใช้ เครื่องยนต์ห้าแรงขึ้นไปนะครับนะ อันนั้นจะวิ่งได้เร็วกว่านะครับ อันนี้มันสองแรงมันวิ่งช้านะครับ ให้ทุกคนนึกถึงมอเตอร์ไซค์ที่เราบิดต่ำๆนะ ค่อยๆวิ่งไปเหมือนกับว่าตอนเราฝึกขับมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆนะ เราจะบิดช้าๆประมาณนั้นนะ ความเร็วมันก็ราวๆนั่นนะ ไม่ได้ทิ้งจากนั้นมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อมาใช้เพื่องานเบาๆนะ ตกปลาชายฝั่งหรือว่า วิ่งระยะทางสั้นๆ แบบว่าเที่ยวชมนกชมไม้อะไรเงี้ยนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เหมาะมากเลยนะ แต่ถ้าใครจะใช้งานหนักๆ วิ่งระยะทางไกลๆ แล้วก็ต้องการความเร็วแนะนำให้ดูเครื่องยนต์ตัวอื่นมาติดเรือเราจะดีกว่านะครับ
และนี่คือการสาธิตนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องยนต์สำหรับเอาไว้ติดเรือเล็กนะครับ หรือว่าเรือยางเป่าลมก็ดี หวังว่าคงจะเป็นทางเลือกให้กับคนที่กำลังมองหาเรือเอาไว้ใช้งานเบาๆนะครับ ส่วนถ้าใครจะไปใช้งานหนักๆนะ ออกทะเลออกแม่น้ำใหญ่ๆวิ่งระยะทางไกลๆอันนั้นก็แนะนำให้เลือกเครื่องยนต์ ที่เหมาะสมกับงานมากกว่านี้นะครับ อันนี้มันเป็นเครื่องยนต์สองแรงนะครับ สองจังหวะมันเหมาะที่จะใช้กับงานเบาๆนะ และตัวเครื่องเองก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่มากนะครับ นะ ถ้าจะไปใช้งานที่วิ่งระยะทางไกลๆยาวๆ ไประยะทางจากจุดหนึ่งจากจุดหนึ่งนะ เป็นกิโลนั้นแนะนำให้ใช้ เครื่องแบบอื่นนะครับ จะดีกว่านะ ที่เร็วกว่านี้ สำหรับวันนี้ Idea for Life Channel สนับสนุนให้ทุกคนมีไอเดียก็ต้องขอขอบคุณทุกคน ที่รับชมนะครับ ลาไปด้วยภาพสวยๆริมแม่น้ำแม่กลอง แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ